เฮ้ยโจนพูดถึงกูว่าไงวะต้องเรื่องดีแน่เลย
เต่าแม่ไปหาเรื่องบนเครื่องบิน
กูก็แรงๆเว้ยช่วงกู hardcore อยู่เมื่อประมาณสัก18 ปีที่แล้วอ่ะ
พอดีกับกูเลย ไอ้สัตว์
เฮ้ยโจ้มึงสบายดีไหมไอ้โจ้ทำหน้านิ่งๆเต๋ากูไปรับมึงที่บ้าน เคยเข้าคุกเปล่าวะ
ไม่เคยว่ะ
กูเข้ามา15 วันไอ้ มากูสัก3 วันไหมล่ะ
หน้าแม่งกูตีนี่หายเอาข้าวหลามตีหัวแม่ง
เดี๋ยว กูไม่ได้ขายเสียงกูขายหน้าตาไอ้เป็ก มึงดูหน้าตากูดิ
เฮียแล้วเนี่ย
<laughs> อย่างไอ้นักร้องคนหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ใช่เพื่อนกูถ้ามึงเอ่ยปากมานะไอ้
ไอ้มอสเหรอ
มันจะคอยประสานไงประสานเหี้ยอะไร
ไอ้มอสเพื่อนกูไง
ก็มอสเพื่อนมึงไม่ใช่มอสเพื่อนกูไงเหี้ย
ไอ้เฮียเพื่อนมึงมาก่อน
คนเหี้ยก็ต้องเลิกคบ
มึงพูดอย่างนี้จริงเหรอ
ชีวิตนี้นะถ้ามีเต๋าต้องไม่มีมอสอยู่กับมึงยังโดนกระทืบเลย
กูจะรู้เหรอ มองมึงเหรอไอ้เต๋าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาตบหัวกูด้วย
ไอ้
เอาไงอะ
เอาไงล่ะไอ้เหี้ยมา